สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโอ่งอ้วนชวนเที่ยวค่ะ วันนี้เป็นเทปแรกของรายการนะคะ เลยจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมตลาดเกษตรกรจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งจัดขึ้นตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ โดยบูรณาการร่วมกับจังหวัดราชบุรีกับหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรีจัดขึ้นค่ะ ที่บริเวณหน้าเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ จะมีทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นะคะ เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ ในโอกาสนี้เราไปเยี่ยมชมตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เรามาที่บูธนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ จากเกษตรกรนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะ
ค่ะ จากกลุ่มไหนคะ
แต่กลุ่มแม่บ้านเกษตรบางตะโนดจ้ะ
ค่ะ วันนี้เอาอะไรมาขายบ้างคะคุณป้า
บู น้ำพริกค่ะ มีน้ำ
มีน้ำพริกอะไรบ้างคะ
มีแกงเผ็ดแกงส้มเขียวหวาน แมงดา
ค่ะ
ปลาหมึกแล้วก็ปลาแดงปลาย่าง กุ้งเสียบ แล้วก็นรก
ค่ะ
หมูหยองปลาร้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับตลาดนี้คะ ดีไหมคะ
ก็ดีค่ะ
มาที่ตลาดเอ่อส่วนของโซนผักนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ดีค่ะ
ค่ะเอ่อมาจากกลุ่มไหนคะ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์อ่างหินค่ะ
ค่ะ วันนี้นำอะไรมาจำหน่ายบ้างเอ่ย
ก็เป็นผักสดอะค่ะ แต่ว่ามันก็หลากหลายนะคะ อย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้ง และที่เมนูแนะนำของเราก็จะเป็นผักโขม อันนี้ธาตุเหล็กจะสูงมาก
ค่ะ อ่า แล้วที่กลุ่มได้รับรองมาตรฐานอะไรคะ
อ่า Organic Thailand ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มีสิ่งเอ่อมีการส่งออกไปที่ไหนมั่งเอ่ย
ก็ส่งสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็ส่งเข้าบริษัทค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกไงกับตลาดแห่งนี้คะ
ก็ดีค่ะ ทำให้เกษตรกรตัวจริงๆได้มาขายได้กลับมาเจอกับลูกค้าค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาตลาดตรงเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะมาซื้อเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องสุขภาพ แล้วก็จะเป็นพวกคุณหมอกับพยาบาลส่วนเยอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ดีค่ะ
ค่ะ เอ่อ มาจากที่ไหนคะ
เอ่อ อยู่ทางโรงเรียนเบญจมาค่ะ อยู่ราชบุรีนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะรู้จักตลาดนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะ รู้จักจากเพื่อนแนะนำมาอีกทีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ได้อะไรบ้างเอ่ย
วันนี้ได้ผักเยอะค่ะ
โอ้ยได้ผักเยอะเลย
ค่ะ หลากหลายค่ะ
หลากหลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วคิดยังไงกับตลาดแห่งนี้บ้างคะ
ดีค่ะ ถูกแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ มาที่ผลิตภัณฑ์นมแพะนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ทราบมาจากกลุ่มไหนคะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแพะก้าวหน้าราชบุรีครับผม
ค่ะ วันนี้นำอะไรมาจำหน่ายบ้างอะคะ
ก็มีหลายตัวฮะสินค้าซึ่งที่เราต่อยอดจากนมแพะครับก็มีนมแพะพาสเจอไรส์
แพะพอจะไรนะคะ
ครับนะฮะ ครับแล้วก็สบู่
ค่ะ ค่ะ
สบู่นมแพะนะครับ แล้วก็มีโลชั่น โลชั่นนมแพะนะฮะอันนี้คือคือต่อยอดมาจาก นมดิบนะฮะแล้วก็ เต้าหวยนมแพะครับผม แล้วก็ คุกกี้ คุกกี้นมแพะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยคือไอศครีมนมแพะครับ
ค่ะโอ้ยหลากหลายน่าดูเลยนะคะ
ครับผม
แล้วไม่ทราบว่าเอ่อได้รับมารับรองมาตรฐานอะไรบ้างหรือยังคะ
อันนี้มันเป็นของเราเนี่ยเป็นฟาร์มมาตรฐาน
ค่ะอ่าแล้วรู้สึกยังไงกับตลาดแห่งนี้บ้างคะ
ครับก็ขอขอบคุณนะฮะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้มีตลาดนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรได้นำสินเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงได้นำสินค้ามาขายในตลาดนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเอ่อ เทปนี้คงเป็นสุดท้ายแล้วนะคะยังไงรบกวนฝาก เทปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ